สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแนนมาต่อกันด้วยอาการวัยทองของคุณผู้ชายคุณขาคลิปที่แล้วนะคะ เป็นวัยทองของคุณผู้หญิงเนาะอันนี้นะคะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องวัยทองของคุณผู้ชายคุณขาไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ที่มีอาการวัยทองคุณผู้ชายก็มีนะเพราะฉะนั้นมาฟังกันค่ะคุณขาว่าอาการมันเป็นยังไงแล้วจะชะลอวัยทองยังไงได้บ้างนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องยอมรับความจริงก่อนค่ะคุณผู้ชายค่ะว่าคุณผู้ชายก็สามารถมีภาวะวัยทองได้ด้วยนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยฮอร์โมนเพศชายนะคะก็คือเทสโทสเตอโรนนะคะ ก็จะมีผลต่อระบบต่างๆของร่างกายนะคะ ทั้งการเผาผลาญสารอาหารนะคะ ทั้งเผาผลาญไขมันเนาะระบบกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าความแข็งแรงของโครงสร้างร่างกายนะพอเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันต่ำลงไปนะคะ มันก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่างๆนะคะ อย่างเช่นมีภาวะเอ่ออ้วนลงพุงนะคะอ้วนง่ายผมร่วงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศความต้องการลดลงอะไรแบบนี้ค่ะคุณขาถ้าเกิดเราเข้าใจนะคะแล้วรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อชะลอเนี่ยเราก็จะแบบ happy กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มาฟังกันเลยค่ะคุณขาอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ขอมาเช็คอาการก่อนค่ะเช็คอาการก่อนนะว่าคุณเข้าสู่ภาวะวัยทองหรือยังนะคะ ของคุณผู้ชายนะ โดยปกติแล้วนะคะวัยทองของคุณผู้ชายเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่อายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีนะคะ จะเข้าสู่วัยทองช้ากว่าคุณผู้หญิงค่ะ เพราะว่าคุณผู้หญิงเนี่ยระดับเอสโตรเจนเนาะพอประจำเดือนหมดเอสโตรเจนมันหายไปปึ๊บมันลดแบบกรึบกราฟมันลงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดอาการได้มากกว่าคุณผู้ชายเนาะ ส่วนของคุณผู้ชายเนี่ยเขาจะค่อยๆลดลงเนาะกราฟก็จะ ค่อยๆลดลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอาการอาจจะไม่ได้เด่นชัดมากนะ แต่ว่ามาเช็คกันดูค่ะ อาการก็อย่างเช่นอารมณ์แปรปรวนค่ะ หงุดหงิดง่ายเกลี้ยวกล่อมบ้างนะคะ หรือว่าแบบมีอาการแบบอ้วนลงพุง อ่ะไม่นับคนที่แบบไลฟ์สไตล์แบบลงพุงอยู่แล้ว อันนี้ก็คือแบบจะบอกว่าอ้วนลงพุงได้ง่ายกว่าเดิมละกัน เอาอย่างนี้ละกันเนาะ เออ แล้วก็มีนอนไม่หลับอ่อนเพลีย สมาธิลดลง แล้วมีรู้สึกความรู้สึกเหมือนแบบซึมเศร้าซึมเศร้าอะไรอย่างนี้ หรือว่าหย่อนสมรรถภาพทางเพศอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาการประมาณของคุณผู้ชายวัยทองเนาะ อ่ะแล้วคราวนี้ของคุณผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นแบบกราฟมันค่อยๆดิ่งลงเนาะ เทสโทสเตอโรนมันค่อยๆลดลงไปอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรามาฟังวิธีการชะลอที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่วัยทองได้ช้าลงนะคะ หรือว่าเราเป็นหนุ่มได้นานขึ้นอย่างนั้นดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารค่ะคุณขา อาหารที่ทำให้เข้าวัยทอง อาหารที่ทำให้แก่คืออาหารรสหวานและไขมันค่ะคุณขา เพราะฉะนั้นคุณต้องงดอาหารรสหวานและไขมันใดๆทั้งปวงค่ะคุณขา เพราะว่าอาหารพวกนี้มันจะทำให้เราเข้าสู่วัยทองได้เร็วขึ้นนะคะคุณขา จะเน้นทานรับประทานอาหารนะคะ ที่มันช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายค่ะ อย่างเช่น พวกปลาแซลมอนนะคะ พวกพืชตระกูลถั่วค่ะคุณขา ผักใบเขียว ไข่แดง แตงโม หน่อไม้ฝรั่งอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าพวกหอยนางรมค่ะซึ่งอาหารที่บอกเนี่ยมันมีแร่ธาตุสังกะสีสูงเนาะ ซึ่งช่วยในการเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคุณขาอย่าลืมนะคะว่าต้องระมัดระวังเนาะในการรับประทานในคนที่มีเรื่องคอเลสเตอรอลสูง เป็นโรคไขมันในเลือดสูงอยู่แล้วอย่างเงี้ย คุณไปรับประทานเร่งอันนั้นนะคะ โอ้โห แต่ว่าไขมันคุณโรคประจำตัวคุณมีอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังด้วยนะคะ พวกหอยนางรมนางรมนี่มันแบบ มีไขมันในเลือดสูงเนาะเพราะฉะนั้นต้องเลือกทานเนาะจะเป็นพวกผักใบเขียวพืชตระกูลถั่วอะไรก็ว่าไปอ่ะต่อไปนะคะเรื่องการออกกำลังกายคุณค่ะคุณผู้ชายเนี่ยควรจะเน้นการออกกำลังกายพวกช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่คุณค่ะอย่างเช่นพวกปั่นจักรยานอะไรพวกนี้นะคะก็ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะเพราะว่าโครงสร้างกล้ามเนื้อนี้คือมันลดลงเนาะเพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมันน้อยลงเนาะอย่างที่บอกนะคะแล้วก็เรื่องจิตใจเรื่องจิตใจก็คือคล้ายๆเหมือนของคุณผู้หญิงเลยค่ะต้องรู้จักมองบวกนะคะไม่ใช่อะไรอะไรก็คือจะพร้อมบวกอย่างเดียวไม่ใช่นะคะต้องมองโลกในแง่บวกนะคะทำจิตใจให้สบายเนาะแจ่มใสนะคะแล้วก็เรื่องอารมณ์นะคะที่มันจะทำให้แบบมีอารมณ์แปรปรวนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรจะหากิจกรรมอะไรทำเนาะโดยเฉพาะในวัยทองที่แบบบางคนที่เขาแบบเกษียณแล้วอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรจะออกไปนอกบ้านบ้างนะคะเพื่อลดอาการฟุ้งซ่านแล้วการอยู่คนเดียวมันก็ฟุ้งซ่านบ้างนะคะการที่เราไปหากิจกรรมอะไรทำนะคะนอกบ้านนะคะมันทำให้เราลืมเรื่องอะไรต่างๆได้บ้างนะคะแล้วก็เวลาที่เราอยู่คนเดียวเราจะคิดมากเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะแบบมีเพื่อนคุยหรือว่าหากิจกรรมอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้จิตใจเราแจ่มใสเบิกบานนะคะเพราะว่านอกจากเรื่องของอย่างงู้นอย่างนี้อะไรมากมายของในสภาวะตอนนี้แล้วนะคะมันก็มีเรื่องฮอร์โมนเนาะมาทำให้จิตใจเราอารมณ์จิตใจเราแย่ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมลุยสู้กับมันนะคะสู้กับฮอร์โมนที่มันลดลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันมันเราก็ทำจิตใจให้แจ่มใสไว้เลยค่ะคุณขาสำหรับคุณผู้ชายนะคะท่านใดที่แบบมีอาการแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะปรึกษาแพทย์เหมือนกันนะคะเพื่อแพทย์เขาจะได้ดูค่ะว่าฮอร์โมนเราเนี่ยฮอร์โมนเพศเราเนี่ยลดลงไปจากเดิมมากเพียงใดหรือว่ารุนแรงระดับใดรักษาอะไรยังไงนะคะหรือว่าให้ฮอร์โมนทดแทนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะคุณหมอเขาจะเป็นคนดูให้นะคุณขาไม่ใช่ว่าวัยทองเนี่ยมันจะเป็นแบบเลขสี่เลขห้านะทุกวันนี้เนี่ยวัยทองมันมาเร็วได้นะคะคุณขาตั้งแต่อายุเลขสามเนี่ยสามารถที่จะก้าวสู่วัยทองก่อนวัยได้นะถ้าหากว่าคุณใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่แบบ สูบบุหรี่ดื่มเหล้านะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พักผ่อนน้อยไม่ออกกำลังกายพวกนี้ค่ะมาทำให้คุณมีอาการอย่างที่บอกอาการวัยทองเอ้ยทำไมของเราแบบสามสิบกว่าแต่ทำไมเหมือนเราวัยทองเข้ามาแล้วเพราะว่าไลฟ์สไตล์คุณไงมันพาไปหาวัยทองได้เร็วกว่า เร็วกว่าอายุที่มันควรจะเป็นได้เพราะฉะนั้นเราควรที่จะหันมาดูแลตัวเองนะแล้วก็ปฏิบัติตามที่บอกเนาะรับประทานอาหารอย่างที่บอกนะคะเพื่อที่ให้ลดชะลอการวัยทองนะเพื่อให้เราเป็นหนุ่มได้นานขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าวัยทองนะคะมันเป็นกฎของธรรมชาติค่ะคุณขาทุกๆคนนะคะจะต้องมีอายุที่เพิ่มมากขึ้นและต้องพบกับภาวะวัยทองนะคะแต่อยากจะบอกว่าทุกคนนะคะพอเราเข้าใจมันนะคะแล้วก็รู้จักการรับประทานอาหารที่ถูกหมวดหมู่นะคะที่มีประโยชน์นะคะงดเหล้างดบุหรี่นะคะแล้วก็งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนะคะแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะเราอาจจะไม่ชนะมันนะคะแต่ว่าเราจะสามารถจัดการกับชีวิตเราได้แล้วก็ลงตัวนะคะแล้วก็ไม่กระทบต่อชีวิตประจำวันของเราค่ะทำให้เราอยู่ในสังคมแล้วก็อยู่บนโลกนี้นะคะอย่างมีความสุขกับคุณค่ะและคิดว่าทุกคนนะคะทำได้แน่นอนค่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากค่ะอยู่ที่การปรับพฤติกรรมแล้วก็ปรับจิตใจของเรานะคะอยู่ที่ตัวเรานั่นเองค่ะไม่ได้อยู่ที่ใครเลยนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้พยาบาลยอดนักเล่าทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะอย่างนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ